ขอกราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์ เพื่อสร้างบุญกุศลสืบต่อไปครับ วันนี้อยู่กับช่อง Aueaangkun เช่นเคยครับ ด้วยพระคาถาของแต่ละสำนักนะครับ มีพุทธคุณที่แตกต่างกันไป และก็วันนี้ครับ ช่อง Aueaangkun ก็ได้หยิบยกพระคาถาที่อยากให้ทุกท่านไว้ป้องกันตัว ในยามที่ตกอยู่ในพื้นที่อาถรรพ์ครับ ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นทะเล ห้วย หนอง คลอง บึง แม่น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำอาถรรพ์ มักจะได้ยินข่าวเป็นประจำว่า มีผู้คนไปสังเวยชีวิตกันมากมาย เปรียบเสมือน การเอาตัวตายตัวแทนนั่นเองครับ วันนี้จึงขอนำเสนอพระคาถา หยุดภูตพราย มาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ไว้ป้องกันตัวทุกท่านครับ พระคาถา หยุดภูตพราย ด้วยฤทธาธิคุณแห่งพระคาถานี้ ใช้เพื่อป้องกันตนเมื่ออยู่ในพื้นที่อาถรรพ์ใกล้แหล่งน้ำสระห้วย หนอง คลอง บึง และแม่น้ำที่มีผู้คนมาสังเวยชีวิตณจุดจุดเดียวกัน ตามคำโบราณท่านว่า ภูตผีพายน้ำมาเอาตัวตายตัวแทน ผีจำพวกเหล่านี้ มันมิต้องการบุญ มันต้องการแต่ตัวตายตัวแทนเท่านั้น ตามคำบรมครูท่านว่า หากบริกรรมพระคาถาหยุดภูตพราย ก่อนลงเล่นน้ำ หรือก่อนค้างแรมใกล้แหล่งน้ำ ภูตผีพายต่างๆ มันจะมิกล้าเข้าใกล้ หากท่านผู้มีความศรัทธาทั้งหลาย ต้องการบริกรรมพร่ำบ่นพระคาถานี้แล้วไซเพื่อป้องกันตน โปรดสำรวมจิตให้อยู่ในสมาธิ แล้วว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตะมะตุตินะมะพะทะปสิทธิเม ตถาธนุง อาคะริตุง วิสัชเชตุง นาธาติ พระพุทธังคุ้มกายา พระธัมมังรักษา พระสังฆังไล่หนีผีพาย อัปปมาโน สารพัดภูตพราย วินาศสันติ ตะมะตุตินะมะพะทะปสิทธิเม ตถาธนุง อาคะริตุง วิสัชเชตุง นาธาติ พระพุทธังคุ้มครองกายา พระธัมมังรักษา พระสังฆังไล่หนีผีพาย อัปปมาโนสารพัดภูตพราย วินาศสันติ ตะมะตุตินะมะพะทะปสิทธิเม ตถาธนุง อาคะริตุง วิสัชเชตุง นาธาติ พระพุทธังคุ้มกายา พระธัมมังรักษา พระสังฆังไล่หนีผีพาย อัปปมาโน สารพัดภูตพราย วินาศสันติ ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางห้ามสมุทร ให้ขจัดภูตพราย จากแหล่งน้ำแหล่งนี้ ให้หมดสิ้นซึ่งอาถรรพ์ และป้องกันกายา รวมถึงดวงจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ไม่ให้ต้องมนต์สะกดแห่งภูตผีพราย ดุจดังได้อยู่ในพระอุโบสถ ป้องกันจากอาถรรพ์ทั้งปวง ด้วยเทอญ
ครับผมก็ต้องฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เวลาไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ไปเล่นน้ำก็ต้องดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะครับ หรือว่าคาถานี้ก่อนลงเล่นน้ำก็ได้ หรือบางท่านอาจจะไปพักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำอยู่บนแพ ก็สามารถสวดพระคาถานี้ให้ได้ เก้าจบนะครับ จึงจะดีมากๆ แล้วขอให้ทุกท่านนั้นขออำนาจบารมี จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางห้ามสมุทรนะครับ ให้มาคุ้มครองทุกท่านทุกคนให้ปลอดภัย จากสิ่งที่เป็นอัปมงคล และสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ที่อยู่ในน้ำแหล่งน้ำนั้นครับ สุดท้ายนี้เช่นเคยครับ มีคติธรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชม ทุกๆท่านเลยครับ กรรมเก่า จะมีแค่ไหน มากน้อยเพียงใด ก็ช่างมันเถิด ไม่ต้องสนใจ ขอให้ทำกรรมใหม่ ให้ดีไว้เสมอเสมอ ก็จะทำให้ชีวิตทุกท่าน มีแต่ความสุขสงบ ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด คติธรรม จากหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ คลิปนี้ขอให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ